จินตนาการขึ้นมานะครับ ว่า สามล้อนี่มันจะได้มันเหาะได้ครับแต่มันห้อยอยู่บนนี่ครับ ก็เลยว่าเป็นสามล้อมันขึ้นบนฟ้านะครับ บทกวีนี่เป็นห้องว่าโครงสีสุภาพนะครับผมจะอ่านให้ฟังเด้อ สามล้อถีบขี่ขึ้นเวหา
แต่แปลงมันใหญ่มันเขียนหน้าไม่ได้
ล้อบอดติดพระสุธาจิตน้อยลอยล่อง ถีบครั้งหนุ่มกายาแข็งแกร่ง ขี่เริ่มชราใจจ้อย อ่อนคล้อยปล่อยวาง ครับเวลาอ่านจะอ่านอย่างนี้นะครับ สามล้อถีบขี่ขึ้นเวหา ล้อบอติดพระสุธาจิตน้อยลอยล่อง ถีบครั้งหนุ่มกายาแข็งแกร่ง ขี่เริ่มชราใจจอย อ่อนคล้อยปล่อยวางครับพวกผมจะเป็นแบบปล่อยวางครับคือเขียนง่ายๆปล่อยวางนะครับขอบคุณมากครับ